เราก็หาคู่ชกยากเหมือนกันเนาะ แล้วมีโปรแกรม ONE Championship ยัง ตอนนี้ครับ
น่าจะเดือนหน้ามั้งครับ
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ประเทศไหนครับ
ยังไม่รู้ครับ
อืม
ต้องถามเสี่ยโบ๊ท
แต่ถ้าเสี่ยโบ๊ทให้เคลื่อนไหวในเมืองไทยก็เอาก่อน
ครับผม
อืมอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็อยากขอบคุณ เสี่ยโบ๊ทเสี่ยนวมิตรแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกท่านครับผม
อืม
แล้วก็ครอบครัวเพชรยินดีครับ
อืม พูดถึง เอฟ ซี แฟนคลับเราหน่อยครับสุดท้าย
ครับก็อยากขอบคุณแฟนคลับที่คอยติดตามและให้กำลังใจครับ
ขอบคุณครับ
หลังเกมนะครับผู้เห็นนะครับเพชรมรกตชนะเจ้าธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องไปได้นะครับนี่คือบรรยากาศ
ถามถามถาม
น้องชายพอใจผลงานไหมวันนี้
ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าปลายยกสี่ยังมีตัวแถวครับ เพราะว่าน้องเขาก็ใหญ่มาก
เกือบแย่เหมือนกันนะยกสี่แล้ว นึกว่าจะแย่แล้วอ่ะแต่ในยกห้าได้ลูกเก๋า
ครับผม
ไฟต์ต่อไปมีรายการอะไรอีกหรือยังไม่มีรายการ
ยังไม่มีครับน่าจะ รอต่อยวันครับผม
พี่ไม่ได้ต่อยมวย muaythai ห้ายกมานานครับ
โอ้สามปีครับ
สามปี
ครับผม
ปีแล้วพอพอใจกับเกมการชกของเราวันนี้ไหม
ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับ
เพราะว่าสามยกนี้บรรยากาศค่อนข้างเงียบแต่ว่ายกสี่เกิดอะไรขึ้นครับเขาตื่นขึ้นมา
ยกสี่ โดนเขา แทง
มันก็สู้
เป็นเป็นเพราะว่าเราหยุด muaythai ห้ายกไปนานด้วยหรือเปล่า
ครับผม
เกี่ยวกันไหม
เกี่ยว ไม่ต่อยนาน
แล้วก็วันนี้คู่ชกของเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็ยังไม่ดีเท่าที่คิดไว้ครับ
แต่ว่ายกสี่ก็มีเสียวเหมือนกันนะ
มีเสียวครับผม
พอใจกับเกมการชกของเราไหม
ก็
ไม่ไม่ไม่
โอเค
ไม่พอใจเท่าไหร่
โอเคครับเดี๋ยวถามเสี่ยโบ๊ทหน่อย
ต่อยไปก็ไม่มีอะไร
เสี่ยโบ๊ทเสี่ยโบ๊ทสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับเพชรมรกตครับ
ก็ตามสภาพที่เห็นนะครับก็หยุดนานหยุดนานมวยหยุดไปแปดเดือนไม่ได้ชกนะแปดเดือนไม่ได้ชกแล้วก็แล้วก็เพิ่งกลับมาแล้วก็ muaythai เนี่ยที่ต่อยเวทีมาตรฐานสามปีไม่ได้ชกนะครับก็ก็ถือว่าวันนี้ชนะแบบอาจจะไม่สวยหรอกเข้าใจเข้าใจภาพว่ามันไม่สวยแต่ว่าก็คือให้โอกาสเขาได้หายใจเพราะว่าเดี๋ยวเดือนธันวาคมพฤษภาเขาจะมีคิวชิงแชมป์ไอ้ป้องกันแชมป์
ป้องกันป้องกันแชมป์ ONE Championship ใช่ไหม
ใช่ป้องกันแชมป์
ที่ที่ไหนครับ
ที่น่าจะสิงคโปร์แหละครับ
โดยโดยรวมไม่พอใจผลงาน
ก็ตามสภาพที่เห็นอะมันควรจะต่อยให้ดีกว่านี้ตามหลักแล้วมันต่อยให้ดีกว่านี้แต่พอต่อยแล้วได้ประมาณแค่นี้ก็ก็ต้องยอมรับว่าน้องเขาก็มาดีด้วยน้องเขามาดีด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเขาสู้อีกหน่อยนี่เหนื่อยเหนื่อย
แล้วหลังที่จากป้องกันแชมป์ ONE Championship แล้วรายการในเมืองไทย
เออก็จริงๆผมผมไม่ค่อยอยากให้เขาต่อยในเมืองไทยอยู่แล้วนะครับอยากให้เขาต่อยต่างประเทศอยู่แล้วแต่ว่าเนื่องจากมันห่างหายไปนาน เจ็ดแปด เดือนเนี่ยผมก็กลัวว่าถ้าเราไม่ให้โอกาสเขาได้หายใจเลยเนี่ยพอไปป้องกันแชมป์แล้วมันจะมีปัญหาเรื่องระบบหายใจอย่างวันนี้ก็เห็นเลยว่ามีปัญหาเรื่องระบบหายใจถ้าเกิดวันนี้ไม่ชกนี่เหนื่อยแน่ป้องกันแชมป์ถ้าต่อยไฟนี้แล้วก็ยังโอยังดียังดียังดีได้ไหมว่าต่อยไปแชมเปี้ยนชิพน่าจะน่าจะสบายใจได้ครับ
ผมว่าเสี่ยโบ๊ทครับผม
เบิร์ดตาย
แม่ได้ชิงดำเลยนะเมื่อกี้ถือว่า
ไม่เอาไม่ออกไปยกห้า
เป็นไงครับเกมมันอึดอัดไหมบนเวที
ชิงดำเนี่ยเหลือห้าหกหนึ่งไงนะยก ห้ายังไงเรา
ตอนนี้ สามยกดูว่าบรรยากาศเงียบก็ยกสี่นี่ตื้นมาได้ลุ้นเลย หมดสี่ยกนี่เรารู้สึกไงบ้างครับ
ก็ ก็ดีใจครับที่ตึง
แล้วยกห้าเกิดอะไรขึ้นครับ
เจอใหญ่
ยกห้าอ๋อครับใหญ่
เป็นเพราะอะไรครับทั้งที่สี่ยกก็ดูว่าชิงดำนะ
ครั้งหน้าขอน้ำหนักน้อยกว่านี้นะ
มันใหญ่ไปใช่ไหมไอ้น้อง
ใหญ่ไปใช่ไหม
ร้อยห้าสิบถึงห้าสองไม่ไหว
เราบีบต่ำสุดร้อยเท่าไหร่
สี่สิบหกสี่เจ็ด
เขาหมดได้ประมาณ
ใหญ่ไป
ร้อยสิบสี่ร้อย
คู่ชกของเรามาเป็นไงบ้าง
ประมาณนี้ได้อยู่ร้อยห้าสิบใหญ่
เอา
ชกยากไหมครับ
ก็เก่าครับ
หมดราคา
เข้าเข้ายาก
กันไหม
เตรียมมวยยาว
ใจมวย
ก็พอพอใจกับเกมเกมการชกของเราวันนี้ไหมครับพอใจเกมการชกของเราวันนี้ไหมครับ
เดี๋ยวไปดูความกล้าใน
น้ำหนักนี้หมดแรงจะไปต่อยน้ำหนักอะไร
อยากฝากอะไรอยากขอโทษใครเป็นพิเศษไหม
วิ่งไปแอบนั่ง
อยากขออยากอยากอยากขอโทษครับเป็นพิเศษไหมที่ทำไม่สำเร็จวันนี้
ก็จริงครับ พยายามเต็มที่ พยายามเต็มที่ครับ
เกมน้องเป็นกำลังใจให้ครับผม
กำลังใจ ประมาณนี้